อุ้ยวันนี้มีคนค่าหัวสูงปี๊ดเลยอ่ะหกพันแล้วก็เจ็ดพันหนึ่ง
ว้าว
ผมจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งเฝ้าระวังคนหลับในเรือครับ
นายดูแค่คนนี้ก็พอแล้วบ้าง
ได้กลับมันนี่ท่านจะหาภรรยาใหม่หรือท่านจะหาสามีใหม่ดีคะ
ครับ
ลองทำมือ
ว่ายังไงครับพี่หัวสาลาย
ไม่อยากหาใหม่ดิ
ไม่ใช่
เหม็นครับเหม็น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 
ฉันว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
เสื้อผ้าก่อนละกัน
ทำแบบนี้
เดี๋ยวมา
นายทำมือเป็นรูป เอฟ สาม สิ
ทำแบบนี้ เอามือขึ้นมา
ได้ครับผม
เอานิ้วชี้
นายหัวสีเหลืองนายเป็นเด็กใหม่เหรอคะ
ผมไม่ยังไม่ได้เข้าครับผมไม่ได้เป็นเด็กใหม่หรอกครับ
ค่ะนายกำลังจะเจอดีแน่
เจออะไรครับผมไหนบอกให้ผมรู้สิครับ
โรงเรียนอนุบาลหมีน้อยมารีน
เอ้ยไอเด็กใหม่ เจอรับน้องแน่
ใช่แกเจอรับน้องดีแน่
แกเจอแน่
แกเจอแน่ทุกคนล้อมมันไว้
อย่าใจร้ายกับเขามากเลยครับ
ล้อมนี่คิดยังไงนะคะ
ครับผม
อย่าใจร้ายกับเขาเลยครับ
นี่นายหัวเขียวเขาจะไปกันอย่างนั้นหรือไงฮะ
อะไร
เขาจะไปให้มันดีๆหน่อย
อย่าทะเลาะกันครับ
พี่ล้อมพี่ครับพี่
เหม็น
พี่พี่พี่ครับพี่ลองใช้ท่าไม่ตายของพี่ใส่เขาสิ
อย่าทะเลาะกันเลยครับไม่ดีนะครับ
ทุกคนล้อมเด็กใหม่ไว้เจ้านี่ต้องโดนสั่งสอน
คุณอลีก็ใจร้ายกับเขาเกินไปนะครับ
ฉันว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
นายต้องโดนสั่งสอนเด็กใหม่พวกเธอจะได้หลับจำจะบ้างว่าฉันน่ะคือใคร
เป็นใครอ่ะ
ค่ะพี่
แล้วเป็นใครล่ะครับ
คุณโอลิเวอร์ทำไมเราต้องใจร้ายกับเด็กใหม่ด้วยล่ะครับ
ฉันคือจำชื่อฉันไว้นะฉันน่ะคือคนที่สวยที่สุด
ฮะ
นี่เหรอ
นี่นี่เด็กใหม่นายจะไปไหนกลับมาก่อนอย่า
ฉันรู้สึกกลัว
กลับว่าไงครับ
คุณนี่ใจเย็นๆนะครับ
นี่ล้อมเด็กใหม่ไว้เลยเราจะลงโทษเขากัน
รู้สึกกลัวสุดเลย
คุณซิลเวอร์ครับทำไมเราต้องใจร้ายกับเด็กใหม่ด้วยครับ
ไม่จำเป็นต้องใจร้ายนี่ทำไมต้องใจร้ายอ่ะ
ทำทำโทษนี่ในข้อหา
เอลลีทำไมเอลลีทำไมต้องใจร้าย
อะไรครับผมผมยังไม่ได้ครับ
ทำไมเอลลีทำไมเราต้องถึงต้องทำร้ายเด็กใหม่
นี่เขาผมสีเหลืองเหมือนฉันน่ะ
ไม่เกี่ยวหรือเปล่าคนสีเหลืองผมสีเหลืองก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอะไรผิดซะหน่อย
นั่นอย่างนี้ต้องไปคุยกับ
ซึ่งคนที่คนโดนทำโทษก็คือคุณหรือเปล่าที่แอบหลับตอนท้ายเรือ
อ๋อสักครู่นะสักครู่นะโอ้โหสั่นเลยตานี่สั่นเลยแป๊บนึงนะคิดเปงใช่ไหม
เบ้าตาผมก็ถลนเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ตาแบบว่า
คนนั้นเขาไม่ได้อ่านใช่ไหมว่าถามเนี่ยแล้วแบบเขาสองคนครึ่ง
เน่บทลงโทษของนายก็คือให้นายพูดคำว่าจุ๊บวะ
ไม่จริงเฮ้ยอะโหลไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ขั้วไม่ใช่แล้ว
ครับท่าน
รู้เรื่องเขารู้เรื่องหรือเปล่าว่าเขานัดสองทุ่มครึ่งอ่ะ
รู้เรื่องครับผม
แล้วเองมาทำไม
ไอ้หนุ่มมาทำไม
ผมผมมาเดินเล่นเฉยๆครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ยตาเลือกตาเลือกตาเลือก
โอ้ย
ขวางที่เบิกเรือพลทหารนายสายตายาวมากเลยอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้เราถึงเกาะเรียบร้อยแล้วนะ
ครับเราจะยังให้หน่วยเราจะยังให้หน่วยสี่ลงหลังเกาะอยู่หรือเปล่านะ
งั้นเดี๋ยวเราหาเราหาที่ลงสักจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้หน่วยสี่ไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะ
เอางี้ละกันพวกนายจอดปกติแหละเดี๋ยวพวกฉัน
แต่ก่อนจะลง
ได้เลยครับ
ให้พวกฉันก่อนนะพร้อมแล้วก็แจ้ง
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมวนให้นะลุงจอนโอเคไหม
จอดตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวผมให้หน่วยหนึ่งหน่วยสองลงไปก่อนโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวผมวนไปจอดให้โอเคไหม
โอเคเริ่มทำการประกาศได้เลย
เคลื่อนย้ายจุดในการที่วิ่งไววิ่งไวกว่าการที่ไม่ต้องวิ่งเข้าไปเข้ามาเข้าใจเข้าใจผมใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการประกาศแล้วก็เข้าไปที่เกาะเลยนะขวานี่ก็ได้เป็นพื้นที่โล่งดี
ตัวมันตึงๆนั่นเลยนะของมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขวานี่ก็ได้ เดี๋ยวจะประกาศเข้าไปก่อนนะครับ
อย่าลืมยิงปืนใหญ่ด้วย
ให้หมอประจำหนึ่งจุดหลังเขานี่ก็ได้
โอเคหน่วยหนึ่งหน่วยสองลงด่วนครับขึ้นเกาะด่วน ประกาศก่อนประกาศก่อนให้เราขึ้นเกาะมาประกาศไงครับ
ประกาศเลยค่ะประกาศเลยค่ะ
ขึ้นเกาะได้หรือเปล่า
ในนามพลทหารมารินฟอร์ดฉันขออนุญาตปิดล้อมเกาะแห่งนี้ ประกาศอีกครั้ง ในนามพลทหารมารินฟอร์ดฉันขออนุญาตปิดล้อมเกาะแห่งนี้
ที่บอลมันคือสาม หนึ่งหนึ่งศูนย์ป่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
หน่วยสองไปทางขวา
หน่วยสองหันหน้าเข้าเกาะอยู่ฝั่งซ้ายหน่วยหนึ่งหันหน้าเข้าเกาะอยู่ฝั่งขวา
เนื่องจากโจรสลัดได้เข้ายึดเกาะแห่งนี้
สี่พร้อม
เขารอนะ
เขารอนะอยู่อยู่นะ
หน่วยหนึ่งกับหน่วยสองกำลังเข้าปะทะนะครับหน่วยสามกับหน่วยสี่เตรียมตัว
ประมาณประมาณสิบคนนะ
พร้อมพร้อมแล้ว
ขวามี
ยัง
ขวาขวาตัวนึงป่ะ
หนึ่งกับหน่วยสองกำลังดันไป
ตรงนี้มีคนดักอยู่ไปตรงนู้นอะ
กำลังถอยไปทางท้ายเกาะนะครับ
ถอยยานนะเอาตัวหลุดเอาตัวหลุดนะ
ฉันขออนุญาตประกาศปิดล้อมเกาะแห่งนี้
เลือตาม
ลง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 
กับโจรสลัดลากค่าหัวที่มีลากค่าหัวอยู่ในใบประกาศ
เริ่มเปิดแล้วหน่วยสองเริ่มเปิดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายังไม่ได้ขึ้นไป
ผมแล้วคุยแล้ว
นะ
อยู่พี่เวอร์
ไม่เป็นไร
เริ่มทำการเข้าปะทะ
หลักจะอยู่หลังเขาใกล้ๆกับทางหน้าเรือนะคะ
เจ็บเจ็บตอนนี้เจ็บมากรอ
ตายสองตายสองแล้ว
เลือด
เพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
โอ้ทางนี้มันไม่มีทางขึ้น
ในนามทหารของ มารีนฟอร์ดฉันขออนุญาตปิดล้อมเกาะแห่งนี้ เราจะสลัดเอ็กซ์จอมโฉดชั่วจงยอมจำนนเดี๋ยวนี้
อย่าลืมชุบกันนะ
ขอให้ผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องออกจากบริเวณรอบเกาะแห่งนี้โดยด่วนย้
ชุบชุบชุบเขาชุบเขาชุบเขาชุบ
ชุบชุบชุบเพื่อนเขากำลังไล่ชุบ
เอจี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 
ชุบอย่า
อย่าอุ้มอย่าอุ้มศพเขาอย่าอุ้มศพเขา
เราตัวชุบเราตัวชุบ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว
เอาอุ้มศพฝั่งตรงข้ามนะคะ ประกาศย้ำนะคะ
อีกคนนึงนะ
ถ้าเพื่อนเราตลบออกมาตรงใกล้ๆท่าเรือนะ หลังเขานะ
ผมชุบนะ
ไปต่อเลย
ใครมีใบชุบได้เลยนะ
เอเอจิตัวนี้เอ้ยตัวนี้ตัวนี้พิษเอเอจิเอจิ
ตาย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 โทษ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 
เพื่อนคนเดินด้านหลัง
อุ้มอุ้มลงหน่อยอุ้มลงธวัฒน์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 หน่อย
เนื้อนึงผมจะตาย
โทษโทษโทษ
มีเพื่อนกำลังโดนเอ่อผู้หญิงชุดชมพู
ไปเลย
ไหนฝากเข้าเพื่อนด้วย
เหลือข้างหลังเหลือข้างหลังคนนึงมาช่วยน้อย
ตัวหนึ่งเหลือชุดดำตัวหนึ่งผู้ชายไอ้ผู้หญิงผู้หญิง
เดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งของนายเจ้าจานมารีนฟอร์ด
คนชุบมีคนชุบ
พอชุบเรา
เอ่อชุดชุดทหารฟื้นชุดทหารฟื้น ช่วยหน่อยทหารกำลังวิ่งไปชุบเพื่อน
ล้ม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 
ตายตาย
สวยสวย
คนนึงผู้หญิงข้างหลัง
ชุบนะคนนี้เกิดนะเกิดนะ
ดำเสื้อดำผู้ชายเสื้อดำผู้ชาย
หญิงเสื้อดำกำลังวิ่งไปท้ายเกาะ
เอาสเต็งเคลียร์สเต็งเคลียร์เอ้ยเอาเอาเด็กเคลียร์เด็กเคลียร์
วางวาง
ตาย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 
วางเลยพี่ซี่วางเลย
ไม่ล้มยังไม่ล้ม
เลิกตบเลิก
วางเลย
หอกโล่หอกโล่ท้ายเกาะ
สาม
ดูเหมือนจะล่วงแล้วนะล่วงแล้วล่วงแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ชุดดำล่วง
ต่อต่อต่อเก็บหลังเก็บหลังเก็บหลัง
ทุกคน
เรือเรือเรือสลัดมานะ
มาเพิ่มใช่ไหม
เตรียม
ไอ้อะ
เคลียร์เกาะเคลียร์เกาะถ้าไม่มีปัญหาแล้วสอบถามพลเรือเอกจะทำยังไงกับเราโจรสลัดที่สลบ
เคลียร์แล้วใช่ไหมคะ
ตรวจสอบพ่อนตรวจสอบเพื่อนทุกคนค่ะ ว่าอยู่
เพื่อนตรวจสอบโจรสลัดฝากแจ้งข่าวให้พลเรือเอกหน่อย
นั่นเรือ
ได้รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ
สลัดมานะ
มีมีเรือมานะ
ตรวจสอบตรวจสอบตรงท่าเรือด้วย
ท่าเรือไหนคะ
โตจิชวนสองสี่แปดนะ
ดูดูอยู่
เข้าหลังก่อน
สครับตรงที่มีคนสลบไว้เยอะๆนะเผื่อมีคนแอบขึ้นมาชุบ
มากับผมนะลุง
เรือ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  เรือตรงอยู่มาตรง
คนว่ายน้ำอยู่ตรงข้างหลังค่ะ
มีปืนใหญ่มาที่เรือหน่อยคนมีปืนใหญ่มาที่เรือหน่อยทั้งสองสาม
ฝั่งขวา
หน่วยสองหน่วยสองเข้าปะทะทางฝั่งซ้ายครับตะโกนลงไปด้วย
โอเคหน่วยสองฟังฉันนะ ก็หน่วยสี่ใช่ไหม
หน่วยสามเอ้ย
วิ่งมาตามเนินเขาด้านซ้ายเลย
ตายตายตาย
โอเคโอเค
เอ้ยฉันเห็นฉันเห็น
หยุดไล่
ตรงนี้เนี่ย
เขาหลุดเขาหลุดเขาหลุด
อยู่อยู่ข้างต้นสน
ฝั่งขวาฝั่งขวาโดนโจมตีก่อนนะครับ
ให้เขาเข้าก่อนเรามีน้อย
โจมตีก่อนครับเมื่อกี้
ช่วยแล้วแหละ
ที่ไม่เกี่ยว
เอลลีเอลลีเอลลีสกาย
ใครที่วิ่งตามเอ่อตามที่ฉันบอกตามแนวเขาด้านซ้ายลงมาตรงกลางได้เลย
เอลีโอ้เจอกลุ่มวิลเลอร์เจอกลุ่มวิลเลอร์เจอกลุ่มวิลเลอร์ทางฝั่งขวาเยอะมาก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 เอลีมาทางฝั่งขวาเอลีมาทางฝั่งขวา
หน่วยสองเตรียมกำลังสมทบครับ
ขอ flare ขอ flare
สองเอ่อผมเห็นมีกลุ่มโจรสลัดเอ่อมีโจรสลัดบางคนอยู่ทางหลังเขาหิมะด้านหลังนะครับออกขึ้นไปตรวจสอบให้หน่อย
หน่วยหนึ่งคนมี flare รบกวนปา flare หน่อย
กำลังขึ้นไปตรวจสอบให้ครับ
ฝั่งขวาปา flare
ขวาแล้วอยู่ขวาแล้วพี่
ปา flare หน่อยปา flare หน่อย
ได้ได้แป๊บนึงนะ
หน่วยสองและหน่วยสี่กำลังขึ้นไปตรวจสอบบนภูเขาหิมะนะครับ
หน่วยหนึ่งและหน่วยสามถืออาวุธครับ
หลบด้วยครับ
ขอประกาศ
เหมือนมีกลุ่มโจรสลัดอีกกลุ่มหมาปะ
พอไหม
กลุ่มมิลเลอร์กลุ่มมิลเลอร์นะ
สอบเสร็จแล้วค่อยๆดันไปช่วยหน่วยหนึ่งและหน่วยสามทางฝั่งขวานะ
เออใช่ที่อยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่าครับนานาใกล้ๆใกล้ๆขวาขวาขวาต้นไม้เนี่ยใช่ไหม
ตรวจสอบเลย
ขออนุญาตปิดล้อมเกาะแห่งนี้แล้วขอประกาศจับกุมเหล่าโจรสลัดที่มีค่าหัวอยู่ในใบประกาศจับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องหากให้ความร่วมมือจะโดนไปด้วยและขอให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
หน่วยหนึ่ง stick หน่วยหนึ่งรวมหน่วยหนึ่งรวม
ใช่หรือเปล่า
ไว้หน่วยหนึ่งตามตูดไว้หน่วยหนึ่งตามตูดไว้
เปิด
หน่วยสามอ้อมครับหน่วยสามอ้อมเลยโดนเปิดนะครับโดนเปิดโดนเปิดโดนเปิด
มามาสามมาสามมา อยู่ข้างหลังนะ
ตรงไหนแล้วคะพอดีเพิ่งขึ้นเกาะได้
ฝั่งขวาครับ
สองกันหน่วยสองอยู่ไหน
ดันมาหน่อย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 
เลยมาเลยมา
ของกำลังเสริมฝั่งขวาของกำลังเสริมด่วนด่วนด่วนมาก
ๆอ่ะเส้นซับหน่อย
ตาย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 
ของกำลังเสริมของกำลังกระชุบ
ล่วงล่วงล่วง
สวยสวย
หมออยู่คุ้มหมออยู่
ล้อมปิดปิดล้อมรูปิดล้อมรู
นี้ไอแต่เราอยู่แค่นี้พอประกันการน้อย
เซริวล้มเซริวล้ม
สลบโดนสวย
ตามชุบอยู่ครับ
หนึ่งสลบหนึ่งผู้ชีวิต
เวอร์เวอร์เวอร์ขึ้นมาช่วยเคลียร์เขาฝั่งนี้หน่อย
หนึ่งสามถอยหนึ่งสามถอยหน่อยหนึ่งสามถอยเลยครับโดนโดนเองหน่วยหนึ่งโถมหน่วยหนึ่งโถม โถมโถมสกิลหมดโถมโถม
มีเพื่อนสลบครับ
ตรงไหนคะพี่ก้าพี่กันเลยอุ้มมาหาหมอเลย
ด้วยอุ้มเพื่อน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เดี๋ยวอุ้มไปเดี๋ยว
หัวหน้าหน่วยเขาเอจีเขาเอจีให้เด็กเล่นเลย
ตายครับเขาตายครับ
พาเพื่อนมาหาแพทย์หน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้วงในแบบไม่ได้เลย
วางเลยจีโกวาง
ฝั่งขวาสุดครับพี่เจนเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองพี่เจนไปกันก่อน
อันนี้ชุบแล้วอันนี้ชุบแล้ว
มีใครไปดูแถวท่าเรือไหมเนี่ยมีคนหนีเปล่า
ไม่มีมีแต่ประชาชนเมื่อกี้มา
ขอเป็นสองหน่วยที่ไล่ล่าครับหน่วยหนึ่งหน่วยหน่วยหนึ่งหน่วยสามฝากไล่ล่าหน่อยหน่วยสองหน่วยสี่ตรวจสอบพื้นที่รอบๆครับและเอาเพื่อนที่สลบขึ้นมา
กัปตันตายแล้ว
สลบเดี๋ยวชุบให้ค่ะ
เฮ้ยก่อนอุ้มเราเช็คดีๆดังว่าเขาสลบคนหรือเปล่า
สลบหมดแล้วไม่เหลือแล้วนี่
คนที่อยู่ตรงท่าเรือไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
หมออยู่นี่หมออยู่นี่หมออยู่นี่
ดูแค่คนที่มีปลอกแขนเป็นวิลเลอร์ครับ
บริเวณทาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉันมีเรือลำเล็ก
ขออนุญาตขออนุญาตตรวจสอบปลอกแขนวิลเลอร์นี่สีแดงใช่ไหมแล้วปลอกแขนดำทองนี่กลุ่มโจรสลัดอะไรครับ
มีด
ำทองเป็นโจรสลัดนอสตาร์ครับ
เอ่อ
เขาไม่สามารถร่วมได้
ครับเห็นเขายืนเอ่อนิ่งๆอยู่น่ะ
อย่างที่ผมแจ้งครับเขาไม่สามารถเข้าร่วมได้ครับตอนนี้เรามาแค่กับเอ่อวิลเลอร์เท่านั้นครับ
โฟกัสแค่วิล
โอเค วางวางรวมกันเอ่อแจ้งพลเรือเอกแล้วก็ทำการเจลครับแล้วก็มีการแจ้งมาจากพลเรือเอกนะครับ ที่เป็นคนจับแล้วก็จับเข้าอิมเพลดาวให้ถ่ายหลักฐานไปลงในห้องส่งหลักฐานด้วยนะครับ
ครับได้ครับ
ครับ